ยินดีด้วยนะคะพี่น้องประชาชน 3 กลุ่มนี้ของขวัญรับวันสงกรานต์จ่ายอีกแล้วยืนยันชัดเจนค่ะ ในส่วนของการรับเงินก่อนสงกรานต์นี้ รับสูงสุดตั้งแต่ 600 บาทถึง 1,000 บาทเลยนะคะ 77 จังหวัดทั่วประเทศกางกระเป๋ารอการโอนเงิน และที่สำคัญสะสมได้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ข่าวดีสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น รับสูงสุดถึง 1,000 บาทด้วยเช่นกัน ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ รวมไปถึงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด และก็ผู้พิการที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยค่ะ ในวันที่ 10 เมษายน 2566 ที่จะถึงนี้ก่อนสงกรานต์นะคะคุณผู้ชม ก็จะได้รับการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกเลยนะคะก็คือ การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก่อนหน้านี้รัฐบาลได้มีการไฟเขียวอนุมัติในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุครบวันที่ตัวเอง อายุตามกำหนดเกณฑ์ที่จ่ายเงินแบบขั้นบันไดจะได้รับสิทธิ์ในอัตราใหม่ทันทีเลยนะคะ โดยไม่ต้องรอปีงบประมาณค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอาจจะทำให้ผู้สูงอายุในกลุ่มนี้เสียสิทธิ์ในการรับเงินตามช่วงอายุ แต่ว่าในส่วนของการจ่ายเงิน ขณะนี้ก็ยังมีการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติ โดยผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอายุตามเกณฑ์ช่วงอายุ 60 ปีถึง 69 ปีนะคะ จะได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ 600 บาท ช่วงอายุ 70 ปีถึง 79 ปีจะได้รับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีจะได้รับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ก็คือ 600 บาทต่อเด็ก 1 คนเหมือนเดิมค่ะ และกลุ่มสุดท้ายก็คือเบี้ยผู้พิการค่ะ 800 บาทถึง 1,000 บาท โดยมีการจ่ายเงินแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มอยู่แล้วก็คือ ถ้าอายุต่ำกว่า 18 ปีน่ะจ่ายอยู่ที่ 1,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้แต่ว่า 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาท พิเศษหน่อยการจ่ายเงินในรูปแบบใหม่สำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต่อไปนี้จะไม่จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะคุณผู้ชมจะมาจ่ายแบบบัญชีพร้อมเพย์ให้กับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทเลย ซึ่งผู้พิการในกลุ่มนี้รับวงเงินเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้ รวมกันในการจ่ายเงินในบัญชีพร้อมเพย์สูงถึง 1,000 บาทเลยนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วย 10 เมษายน 2566 นี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ